เยอะเลยน้ำ แต่ไปตากฝนไปบางส่วนแล้วล่ะไม่เป็นไรแต่ว่าแช่ไว้เลย แต่ถ้าเป็นกากมะพร้าวใหม่ หอบมาแล้วบอยให้มันแตกหอมใส่รถ ใส่กากมะพร้าวนะครับ สามส่วนนี้ใส่เท่าๆกันนะครับ
นี่ยังไงครับ
แกบดิบ
แบบดิบ
แกบดิบดินนะครับ
ทางมาใส่
ดินหนึ่งส่วน พอนะครับในตัวนี้ ครับ แช่ให้เต็มเลยครับ แช่ให้เต็มแล้วพวกนี้ค่อยตวงใส่ทีนึง อยู่ในอัตรา1 ต่อ 1ดิน1 ส่วนพวกนี้1 ส่วน ที่เป็นขุยอย่างนี้ก็ได้ กดให้นี่แช่ให้เต็มอัดให้แน่นเลยครับ
นี่มาเลย
ยกใส่เลยก็ได้ ขุยมะพร้าวขุยมะพร้าว
แบบดิบก็ซอแซ่เลยบ่ขนาด
แกบดิบไม่ต้องแช่เอาใส่ได้ แกบดิบก็ เอามาใส่กระบะกับดิน ไปดินปลูกตัวนู้นมาที่นั่นดินดำๆมา อันนี้ดูอัตรานะครับ
ไล่บ่ครับ
ดูอัตราก็คือ อัตรา1 ต่อ 1นะครับ1 ต่อ 1เท่ากัน
เดี๋ยวเอาคุกใส่
เท่ากัน
คุกมัน
อัตรา1 ต่อ 1คือวัสดุตัวนี้แกบดิบนะครับ อันนั้นประมาณ4 ถังอ่ะไอ้คุยมะพร้าว
จำ ไปกองออกมาที่หลัง
โอเคไม่เป็นไร
ไปนับ 3 4 5 7
8 ยังไม่ติดถังเนาะ ให้ก็มีแล้วไม่ใช่เหรอที่ ให้พี่ลิงก์เข้าไปแล้วนะ
ครับครับใช่
ตวงแล้วครับ
ลงมาแล้วก็เอาลงหมดเลย
เศษออก เศษพลาสติกออก เศษนะเศษไม้ล้างน้ำหน่อย ขาดไปแล้ว
เดี๋ยวเก็บดำ
แต่ไม่เอา
บอกว่า
เอาลูกกรอบ ตอนนี้ก็ใส่ จากมะพร้าว บดนะครับ
ที่แช่ไว้เมื่อวานเนาะ
ครับที่แช่ไว้เมื่อวาน แช่ไว้หนึ่งคืน แช่ถุง เพื่อนะครับ เพื่อ เอาลำต้นออกครับ ให้ดินมันอ่อนตัวไม่งั้นรากมันจะขาดนะครับ รากมันจะขาดก็ เวลาใช้มาปุ๊บจะให้เป็นแบบตะเกียบนะครับไม่ต้องดินติดนะครับเอาดินใหม่นะครับ จะใช้ดินใหม่ นะครับแช่ไว้ก่อนนะครับ ดินละลายแล้วก็ โอเคนะครับ อย่างรากตอนที่เราแช่นี่ก็คือตอนเป็นตะเกียบนะครับเป็นรากเปล่าๆนะครับไม่ติดดิน
เพราะว่าทาน ไม่
ไม่เขย่าทิ้งเลยครับ หรือ ล้างน้ำทีเลยครับ ล้างน้ำเลยครับไม่สนใจอะไร ให้ไปลากตะเกียบอย่างนี้นะครับ ให้ไปลากตักตะเกียบอย่างนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับดูว่ามันมี รากจะขอดไหมนะครับ ก็แกะออกนะครับ แสดงไม่มีรากขอดเราก็ไม่ต้องตัดนะครับ ถ้ามีรากขอดเราก็ตัดออกนะครับ ในส่วนช่วงนี้อาจจะมีนิดหน่อยนะครับ อาจจะเป็นรากขอดนี้อยู่นิดหนึ่งอาจจะต้องตัดได้ตัดแค่นี้เอาตรงนี้ไป แบบนี้เราก็มาแค่เพิ่มเติม เดินตัด คนจับเลยครับไม่ตัดก็ได้ ถ้ารากบางตัวมัน อย่างเงี้ยรากขอดอย่างเงี้ยต้องตัดออก ในลักษณะโค้งงออย่างเงี้ยนะครับต้องตัดทิ้ง ตัดที่ประมาณนี้ นะครับอย่างเงี้ยนะครับที่รากโค้งงอ ทีนี้ตัดทิ้งได้นะครับ ตัดทิ้งได้นะครับพวกนี้อย่างเงี้ยตัดทิ้งเลยครับ เพราะว่าส่วนบนก็เขาก็มีรากฝอยอยู่แล้ว นะครับโผมันจะมองไม่เห็น นี่เบาๆนิดนึง นะครับ แล้วก็หลุดออกมาแล้ว ระวังยอดหลุดนะ ครับ มันโผล่มาเห็น ครับ แน่นนะครับ อันนี้ เป็นไงก็ผูกสองเปาะตัวนี้ ตัวบนตัวล่าง แกะนี้ออกเนาะ อ่ะลองตัดดู นะตัดตัวนั้นก็ได้ นะครับตัดออกนะครับ นะฮะแกะออกนะครับ อย่างเงี้ย นะครับโค้งหักงอแล้วเขียนออกเลยครับไม่ต้องไปสนใจ นะครับใช้ได้เลยครับ อย่างเงี้ยฮะ รากคดงอเราตัดออกเลยครับ เหนียวไปนิดนึงครับ ลักษณะนี้ครับ เห็นไหมครับ แต่ตัวนี้มีดไม่ได้พันเนี่ยครับเดี๋ยวมือโดนมือ นะครับ ครับตัดทิ้งเลยครับ ถ้ารากคดงอเขารากเขาจะเดินไม่ดีนะครับ การติดช่วงแรกนะครับอาจจะแต่งก่อนหน่อยเล็กๆก็ได้
ส่วนใหญ่เอามาเริ่มงอแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับ
คือมันได้เวลามาแล้ว
ครับ
สุดถุงแล้ว
ครับ ก็ได้เวลาครับ ตัวนี้ครับ แข็งเลย แข็งมากครับ โอเคนะครับ จบนะเรารอให้มันบาดแล้วก็เราเตรียมถุงปักถุงก่อนนะครับ แค่นี้แต่น้ำที่เหลือไปใช้ในพืชอื่นอย่างอื่นได้นะครับก็เร่งรากแล้วก็ไป รดผักรดอะไรได้ครับรดไม้พืชอื่นได้ โอเคตามนั้นนะครับ จุ่มลมให้รากครับหมาดหน่อยนึงครับ ครับ เราก็ดูว่า ไอ้กิ่งที่ขดงอนะครับ อย่างนี้นะฮะ เราก็เฉือนทิ้งซะนะครับ เฉือนทิ้งเลยนะครับเฉือนแบบนี้นะฮะ ก็โอเคตัวนี้รอให้หมาดนะครับเราก็เฉือนรากอื่นไปรากนี้โอเคได้ รากอื่นมีไหม วันนี้ก็รากนี้โอเคครับ อันนี้มีโค้งงอนนิดหน่อยนะครับก็ตัดออก ครับ ครับ นี่ก็ นิดหน่อยนะครับตัดออกเลยครับ โอเคนะครับ แบบนี้ นะครับ มีดตรงคมนะครับต้องคมใช้มีดโกน นะครับโกนหนวดนะฮะ โอเคครับถ้าใช้มีดอื่นจะทำให้รากช้ำนะครับ ตัวนี้โขดมากเลยนะตัดออกได้เลยเนี่ย โอ้ เหนียวแน่น
ไกลไหมพี่
นะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ปล่อยผึ่งให้แห้งหน่อยนิดนึงแล้วก็ไปชำ
ออกดีกว่าพี่
ตัวนี้โอ้ตัวนี้โอ้ตัวนี้เนาะ เดี๋ยว
อีกอันหนึ่งเมื่อกี้พี่
มันจะติดมือ
ระวังเนื้อ
โอเคนะ
ไอ้กิ่งเมื่อกี้นะ
ไม่ครับไม่มี
ไม่กิ่งที่เอาลงเมื่อกี้เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันมีปลายเหมือนจะ หรือผมจะฝาดไป
ไม่มีนี่เหรอ
นั่นแหละพี่ เอาเลยตัด เดี๋ยวมันกำลังจะเริ่มงอ
โอเค โอเคนะครับ ไม่อยากจับ เอาขึ้นมาบนนะโอเคกดให้แน่น ฝังลงไปประมาณนิ้วถึงนิ้วครึ่ง จากใบรากเดิมที่มันแตก โอเค โอเคนี่ได้เลยได้เลย ตรงนี้ต้องวางอยู่ใน ที่ร่มแดดร่ำไรนะครับ ตัวนี้แสลนตัวนี้ 80% ของแสงแค่ 80% ถ้ามันลากกว้างก็ แหกออกหน่อยก็ได้ แหก ตั้งให้ตรงตั้งตรงตรงนะครับ